เดชา เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ธรรมดาเสียจนหากเดินสวนกันบนถนน คุณอาจไม่หันกลับมามองเขาเป็นครั้งที่สอง เขาไม่ใช่คนหน้าตาดี ไม่สูง ไม่ต่ำ ไม่อ้วน ไม่ผอม ไม่มีอะไรโดดเด่นจนใครต้องจำ เดชาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ชั้นสามของตึกเก่า ผนังมีรอยร้าวเล็กๆ พัดลมเพดานส่งเสียงดังเอียดอาร์ตทุกคืน ทุกเช้า เขาตื่นตอนหกโมงตรง อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าวง่ายๆ และออกไปทำงานตามเดิม งานของเขาไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี เป็นงานที่ไม่มีใครชม และไม่มีใครจำชื่อ เพื่อนร่วมงานเรียกเขาว่า เฮ้ย มากกว่าจะเรียกชื่อจริง ชีวิตของเดชา เหมือนเส้นตรงยาวๆ ไม่มีจุดหักมุม ไม่มีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้น แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยในตัวเขา ก็คือ ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าเขาคือ คนที่ซวยที่สุดในโลก เดชาไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดขำๆ และไม่ได้พูดเพื่อเรียกรอยยิ้ม เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆ เขาเชื่อเพราะมีหลักฐาน หลักฐานจากชีวิตทั้งชีวิตของเขา ตอนเด็ก เขาเคยตั้งใจอ่านหนังสือสอบ แต่ดันป่วยในวันสอบ โตขึ้นหน่อย สมัครงานที่ไหน บริษัทนั้นก็มักปิดตัวในไม่กี่เดือน รักครั้งแรก เขาทุ่มเททั้งหัวใจ สุดท้ายเธอบอกว่า เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันดีกว่า แม้แต่เรื่องเล็กน้อย อย่างการซื้อลอตเตอรี่ เลขเดียวกับเขามักจะออก แต่ออกในงวดถัดไป เดชาไม่ได้โกรธโชคชะตา เขาแค่ ยอมรับมัน ยอมรับว่าบางคนเกิดมาเพื่อโชคดี และบางคนเกิดมาเป็นบทเรียน และเขาก็คงเป็นอย่างหลัง เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกงาน เดชาเดินกลับห้องเช่าตามปกติ ฝนตกปรอยๆ ถนนเปียก แสงไฟสะท้อนเป็นเงาวับวาว เขาเดินก้มหน้า คิดถึงมื้อเย็นราคาถูก และวันพรุ่งนี้ที่ไม่ต่างจากวันนี้ จังหวะนั้นเอง เขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทาง ชายชราสวมเสื้อเก่า ผมขาว ดวงตานิ่งสงบ เหมือนคนที่เห็นโลกมามากพอ เดชาไม่ได้ตั้งใจจะหยุด เขาคิดว่าคงเป็นขอทานธรรมดา แต่ชายชรากลับพูดขึ้น หนุ่มเอ๋ย เธอเชื่อเรื่องโชคชะตาไหม เดชาชะงัก เขาหันไปมอง เป็นครั้งแรกในวันนั้นที่เขาหยุดเดิน เชื่อครับ เดชาตอบสั้นๆ ชายชรายิ้ม เป็นรอยยิ้มบางๆ ที่ดูเหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ว แล้วเธอคิดว่าตัวเองโชคดีหรือโชคร้าย เดชาหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบคนที่ไม่ต้องคิด ผมซวยครับ ซวยที่สุดในโลก ชายชรามองเขานานขึ้น เหมือนมองทะลุเข้าไปข้างใน ถ้าอย่างนั้น ชายชราพูดช้าๆ เธออยากพิสูจน์ไหม ว่าสิ่งที่เธอเชื่อเป็นความจริง หรือเป็นแค่เรื่องที่เธอเล่าให้ตัวเองฟังทุกวัน ฝนยังตก ถนนยังเปียก แต่ในใจของเดชา มีบางอย่างเริ่มสั่นไหว เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดประโยคนั้นกำลังจะพาเขาออกจากชีวิตธรรมดา และพาเขาเข้าไปสู่เรื่องราว ที่อาจเปลี่ยนความหมายของคำว่า ซวย ไปตลอดกาล
พิสูจน์ยังไงครับ เดชาถาม ชายชราไม่ตอบทันที เขาหยิบเหรียญเก่าๆออกมาจากกระเป๋า เหรียญนั้นหม่น ขอบสึก เหมือนผ่านมือคนมานับไม่ถ้วน พรุ่งนี้ ชายชราพูด ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น อย่ารีบสรุปว่าเธอซวย แค่จดมันไว้ เดชาขมวดคิ้ว แค่นั้นเหรอครับ ชายชรายิ้ม ใช่ แค่นั้น เดชายืนเงียบ ความรู้สึกในใจปนเปกัน ระหว่างความอยากรู้กับความคิดว่า นี่อาจเป็นแค่ชายแก่พูดเพ้อ แต่ก่อนที่เดชาจะได้พูดอะไรต่อ ชายชราก็ลุกขึ้น อีกสามวัน เขาพูดทิ้งท้าย ถ้าเธอยังเชื่อเหมือนเดิม กลับมาหาฉันที่นี่ แล้วชายชราก็เดินจากไป เหมือนหายไปพร้อมกับฝน เดชายืนอยู่ตรงนั้น ถือเหรียญเก่าไว้ในมือ ทั้งที่ไม่รู้ว่ารับมันมาตอนไหน คืนนั้น เขานอนแทบไม่หลับ ไม่ใช่เพราะตื่นเต้น แต่เพราะคำถาม ถ้าเราไม่ได้ซวยจริงล่ะ เช้าวันถัดมา ทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนเดิม เดชาตื่นสายกว่าปกติ รถเมล์คันที่เขาขึ้นเสียกลางทาง หัวหน้ามองเขาด้วยสายตาไม่พอใจ เพื่อนร่วมงานแซวว่า วันนี้ดวงไม่ดีอีกแล้วสิ เดชากำหมัดแน่น เขากำลังจะพยักหน้าเห็นด้วย แต่แล้วเขานึกถึงคำพูดของชายชรา อย่ารีบสรุป เขาหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนลงไป รถเสีย มาสาย แค่นั้น ไม่ตีความ ไม่ด่าโชคชะตา ตอนพักเที่ยง ร้านข้าวประจำปิด เขาต้องไปร้านที่แพงกว่า เดชากำลังจะถอนหายใจ แต่เขาหยุด เขียนเพิ่มอีกบรรทัด ร้านปิด เสียเงินเพิ่ม ช่วงบ่าย คอมพิวเตอร์เขาค้าง ไฟล์งานหาย หัวหน้าถอนหายใจแรง พูดว่า ทำงานยังไงให้มันพลาดได้ทุกวัน เดชารู้สึกเจ็บ เจ็บลึก เหมือนทุกคำยืนยันว่าเขาไม่เคยดีพอ แต่เขาไม่เถียง ไม่โทษตัวเอง เขาแค่เขียน ไฟล์หาย ถูกตำหนิ เย็นนั้น เดชาเดินกลับห้อง เหนื่อยล้า ใจหนัก เขานั่งบนเตียง มองกระดาษในมือ ทั้งวันเต็มไปด้วยเรื่องแย่เหมือนทุกวัน แต่สิ่งหนึ่งไม่เหมือนเดิม เขายังมีเงินพอจ่ายค่าอาหาร รถเมล์เสีย แต่เขาไม่เกิดอุบัติเหตุ ไฟล์หาย แต่เขายังมีงานทำ เดชาชะงัก นี่คือครั้งแรกที่เขาแยก เหตุการณ์ ออกจากคำตัดสิน วันที่สอง เรื่องไม่ดียังเกิด เงินในกระเป๋าหายไปหนึ่งใบ ฝนตกใส่ตอนเลิกงาน รองเท้าเปียก แต่ก็มีเรื่องเล็กๆ ที่เขาไม่เคยสังเกต เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยื่นร่มให้ แม่โทรมาถามว่า กินข้าวหรือยัง คืนวันที่สาม เดชากลับไปยังที่เดิม ชายชรานั่งอยู่ เหมือนรู้ว่าเขาจะมา ยังซวยอยู่ไหม ชายชราถาม เดชามองกระดาษที่เต็มไปด้วยบันทึก ยังมีเรื่องแย่ครับ เดชาตอบตรงไปตรงมา แต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันคือความซวยหรือแค่ชีวิต ชายชราหัวเราะเบาๆ งั้นเรามาลองอีกอย่าง เขาชี้ไปที่เหรียญ โยนมัน เดชาทำตาม เหรียญกลิ้งก่อนจะหยุด ถ้าออกหัว พรุ่งนี้เธอจะเจอเรื่องแย่ ชายชราพูด เดชากลืนน้ำลาย แล้วถ้าออกก้อยล่ะครับ ชายชรามองตาเขา นิ่ง ลึก เธอจะยังเจอเรื่องแย่เหมือนเดิม เดชาหัวเราะออกมา ครั้งแรกในรอบหลายปี งั้นมันต่างกันตรงไหน ชายชรายิ้ม ต่างตรง เธอจะเริ่มเลือกว่าจะมองมันยังไง คืนนั้น เดชากลับบ้านพร้อมคำถามใหม่ บางทีเขาอาจไม่ได้ซวยที่สุดในโลก บางทีเขาแค่เชื่ออย่างนั้นมานานจนลืมมองอย่างอื่น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เขายังไม่รู้ตัว
หลังจากคืนนั้น เดชาไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก ไม่ใช่เพราะชีวิตเปลี่ยน แต่เพราะสายตาที่เขาใช้มองชีวิต มันเริ่มไม่เหมือนเดิม เช้าวันต่อมา เขาตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกแปลกประหลาด ไม่ได้สดใส ไม่ได้มีพลัง แต่ก็ไม่หนักอึ้งเหมือนก่อน เหมือนคนที่ยังเดินอยู่ในหมอก แต่เริ่มรู้แล้วว่า หมอกนั้นไม่ได้หนาไปทั้งโลก เดชาออกจากห้องเช่า เดินผ่านซอยเดิม ร้านเดิม เสียงเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นเขา ระหว่างทางไปทำงาน รถเมล์แน่น เขาถูกเบียด ถูกเหยียบเท้า ชายคนหนึ่งสบถเสียงดัง เหมือนกำลังหาที่ระบาย เมื่อก่อน เดชาจะคิดทันทีว่า เห็นไหม เรานี่มันซวยจริงๆ แต่วันนี้เขาแค่คิดว่า เขาคงเหนื่อย ความคิดนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นทันที แต่ทำให้ใจเขาไม่จมลงลึกกว่าเดิม ที่ทำงาน หัวหน้าเรียกเขาเข้าไปคุย น้ำเสียงเรียบ แต่สายตาจริงจัง ช่วงนี้ผลงานคุณไม่ค่อยดี คำพูดนั้นแทงใจเดชาเหมือนเคย แต่ครั้งนี้เขาไม่รีบโทษโชค ไม่รีบโทษตัวเอง เขานั่งฟังจนหัวหน้าพูดจบ ผมรู้ครับ เดชาตอบ เสียงนิ่ง ผมจะพยายามแก้ไข หัวหน้ามองเขาแปลกๆ เหมือนไม่คาดคิดว่าจะได้คำตอบแบบนี้ หลังจากนั้นไม่มีคำตำหนิเพิ่ม ไม่มีเสียงถอนหายใจ เดชาเดินออกจากห้องพร้อมความรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นความสงบเล็กๆ พักเที่ยง เขานั่งกินข้าวคนเดียว มองผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนหัวเราะ บางคนเคร่งเครียด บางคนคุยโทรศัพท์เสียงดัง เดชานึกถึงคำพูดหนึ่ง บางคนเกิดมาเพื่อโชคดี และบางคนเกิดมาเพื่อเป็นบทเรียน เขาเคยเชื่อว่าตัวเองคืออย่างหลัง แต่วันนี้เขาเริ่มถามตัวเองว่า แล้วถ้าบทเรียนไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มาเพื่อสอนอะไรบางอย่างล่ะ เย็นวันนั้นฝนตกอีกครั้ง เหมือนฝนไม่เคยเบื่อเขา เดชาเดินฝ่าฝน รองเท้าเปียก เสื้อชื้น แต่เขาไม่รีบ ไม่หงุดหงิด เขาเดินช้าลง มองหยดน้ำที่กระทบพื้น แสงไฟสะท้อนบนถนนเป็นลวดลายระยิบระยับ สวย อย่างที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อน ทันใดนั้น เขาเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ข้างทาง เดชาหยุด เด็กคนนั้นทำกระเป๋าหล่น ของกระจัดกระจาย เดชาก้มลงช่วยเก็บ เด็กเงยหน้าขึ้น ยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณครับ คำสั้นๆ แต่ทำให้หัวใจเดชาอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เขาเดินต่อพร้อมรอยยิ้มบางๆ คืนนั้นเดชานั่งอยู่ในห้องเช่า เปิดสมุดบันทึก เขาอ่านทุกบรรทัด เรื่องแย่ยังอยู่ แต่ระหว่างบรรทัดมีเรื่องเล็กๆ ที่เขาไม่เคยเขียนมาก่อน รอยยิ้มของเด็ก ความเงียบสงบ การที่หัวหน้าไม่ดุเพิ่ม สิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกนับว่าเป็นโชค เพราะเขาไม่เคยมองมัน เดชาวางปากกา เอนหลังพิงผนัง เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ชีวิตไม่ได้กำลังรุมทำร้ายเขา มันแค่กำลังพูดกับเขาด้วยภาษาที่เขาเพิ่งเริ่มเข้าใจ คืนนั้น เขาฝัน ฝันว่าตัวเองเดินอยู่ในทางมืด แต่มีแสงเล็กๆอยู่ในมือ แสงนั้นไม่สว่างพอนำทาง แต่พอจะทำให้เขาไม่สะดุดล้ม เมื่อเขาตื่น หัวใจเขาสงบ เดชารู้แล้วว่า เขายังไม่พ้นจากความยากลำบาก แต่เขาไม่ได้เดินลำพังเหมือนที่เคยคิด บางทีความซวยที่เขาแบกมา อาจไม่ใช่คำสาป แต่อาจเป็นครูที่เงียบที่สุด และอดทนที่สุด และเมื่อคิดถึงตรงนี้ เดชาก็นึกถึงชายชราคนนั้นอีกครั้ง คำพูดหนึ่งดังขึ้นในใจ เธอจะเริ่มเลือกว่าจะมองมันยังไง
เช้าวันหนึ่ง เดชาตื่นขึ้นโดยไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก แสงอ่อนๆจากหน้าต่างค่อยๆเลื้อยเข้ามาในห้องเช่าเล็กๆ ห้องเดิม เตียงเดิม เพดานเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกข้างในไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เดชานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง เป็นเสียงที่เขาไม่ค่อยได้ยิน เพราะเคยมัวแต่ฟังเสียงในหัว เสียงที่บอกว่า ชีวิตนี้มันไม่ยุติธรรม เรามันซวย ทำอะไรก็พลาด วันนี้เสียงพวกนั้นเบาลง ไม่หายไป แต่ไม่ดังพอจะสั่งชีวิตเขา เดชาลุกขึ้น อาบน้ำ แต่งตัว ออกไปทำงาน ระหว่างทางเขาแวะร้านกาแฟเล็กๆ ที่เคยเดินผ่านมาหลายปี เมื่อก่อนเขาไม่เคยแวะ เพราะคิดว่าเปลืองเงิน วันนี้เขาแวะ ไม่ใช่เพราะอยากอวด ไม่ใช่เพราะอยากเปลี่ยนชีวิต แค่เพราะเขาอยากลองเลือกอะไรเล็กๆ ให้ตัวเอง
กาแฟร้อนไหลผ่านลำคอ ไม่อร่อยเป็นพิเศษ แต่ทำให้เช้านั้นอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เดชาเดินต่อ และในหัวนึกถึงชายชราคนนั้น เขาไม่ได้เจออีกเลยนับจากคืนสุดท้าย ไม่มีคำสอนเพิ่ม ไม่มีบททดสอบใหม่ เหมือนครูที่สอนพอแล้ว แล้วก็หายไป วันที่ทำงานผ่านไปอย่างปกติ มีงานผิดพลาด มีคำตำหนิ มีความเหนื่อย แต่มีบางอย่างที่เดชาเริ่มทำได้ เขาไม่เอาทุกอย่างมารวมเป็นคำว่าซวย เขาแยกมันออก นี่คือปัญหา นี่คือความผิดพลาด นี่คือสิ่งที่ต้องแก้ ไม่ใช่ตัวตนของเขา เลิกงาน เดชาเดินกลับบ้าน ฝนไม่ตก ท้องฟ้าเป็นสีเทา นิ่ง เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง เมื่อเดินมาถึงที่นั่งเก่า ตรงป้ายรถเมล์ที่ที่เขาเคยเจอชายชรา เดชาหยุด ไม่ใช่เพราะคาดหวังจะเจอใคร แต่เพราะเขาอยากยืนตรงนี้อีกครั้ง เขานั่งลง หลับตา แล้วถามตัวเอง คำถามที่เขาไม่เคยกล้าถาม ถ้าวันนี้ชีวิตยังมีปัญหา เราจะเรียกมันว่าอะไร เขานั่งเงียบ ฟังคำตอบ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ประโยค แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่บอกว่า ชีวิตไม่เคยสัญญาว่าจะง่าย แต่ก็ไม่เคยสัญญาว่าจะทำร้าย มันแค่เป็นอย่างที่มันเป็น เดชาลืมตา มองผู้คนเดินผ่าน แต่ละคนต่างแบกบางอย่างไว้ ไม่มีใครรู้ว่าใครโชคดี ใครโชคร้าย เพราะเราเห็นกันแค่ภายนอก เดชาหยิบเหรียญเก่าออกมาจากกระเป๋า เหรียญที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่วันแรก เขามองมันแล้วโยนขึ้นฟ้า เหรียญหมุนก่อนจะตกลงบนฝ่ามือ เขาไม่เปิดดู ไม่จำเป็นแล้ว เพราะไม่ว่าหัวหรือก้อย พรุ่งนี้ก็ยังมีทั้งเรื่องดีและเรื่องยาก ต่างกันแค่ว่าเขาจะมองมันยังไง เดชายิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น คืนนั้นเขากลับห้อง นั่งเขียนบันทึก ไม่ใช่รายการความซวยเหมือนก่อน แต่เป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ เขาเขียนว่า วันนี้ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น แต่ใจเราดีขึ้น เขาวางปากกา เอนตัวลงนอน ห้องยังเล็ก เงินยังน้อย อนาคตยังไม่ชัด แต่เดชาไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ซวยที่สุดในโลกอีกต่อไป เขาแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้จะอยู่กับชีวิตอย่างไม่โทษมัน และนั่นอาจเป็นโชคดีที่สุดที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะมีได้ เมื่อไฟในห้องดับลง เหลือเพียงความมืดและลมหายใจ เดชาหลับตา พร้อมความเข้าใจใหม่ บางครั้งความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราเลิกทำร้ายตัวเอง ด้วยคำว่า ซวย และเมื่อเข้าใจตรงนี้ โลกก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ใจเราเปลี่ยน และนั่นเพียงพอแล้ว